ช่วงรู้ก่อนรู้ลึกรู้เท่าทันทุกเกมการเงิน สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Money Shot รู้ก่อนรู้ลึกรู้เท่าทันทุกเกมการเงินรายการ Money Shot โดยผมยุทธนากระบวนแสงทางสวทคลื่นข่าวคุณภาพ เอฟ เอ็ม เก้าสิบเจ็ด จันทร์ถึงศุกร์บ่าย สามโมงถึง สี่โมงเย็นเราพบกันที่นี่ครับส่วนวันเสาร์และวันอาทิตย์อย่าลืมนะครับพบกันทาง เอฟ เอ็ม หนึ่งศูนย์หนึ่ง ในรายการ Money Plus เริ่มต้นตั้งแต่บ่าย สามโมงเป็นต้นไปและอีกช่องทางหนึ่งในการติดตามความเคลื่อนไหวของเราก็คือผ่านทาง Facebook Fanpage Money Plus by Yuthana Money Plus by Yuthana เชิญเข้าไปกดไลค์กันได้เลยนะครับแล้วก็คำถามที่ฝากเข้ามาอุ่นหนาฝาคั่งนะครับมีคำถามอย่าเก็บไว้มันอึดอัดนะครับมันอัดอั้นฝากคำถามมาได้เลยฝากคำถามเรื่องหุ้นเรื่องกองทุนรวมเรื่องการวางแผนทางการเงินหรือการจัดพอร์ตการลงทุนก็ได้ผ่านทางแอปพลิเคชัน ไลน์ ไลน์ ไอ ดี ของเราก็คือพิมพ์สัญลักษณ์ตัว A S I พิมพ์สัญลักษณ์ตัว A S I แล้วตามด้วยคำว่า Money Plus M O N E Y P L U S Money Plus ติดกันตรงตัวเชิญได้เลยนะครับผมรีบจัดคิวตอบให้โดยด่วนนะครับวันนี้เนี่ยจะเคลียร์ให้หลายต่อหลายคนเลยที่ส่งคำถามกันเข้ามานะครับที่ถามเข้ามาเพิ่มเติมนะครับมีอีกหลายท่านนะครับยกตัวอย่างบางท่านก่อนนะครับคุณศรีวันแปดสองสี่เก้าถาม ที ซี เอ็ม ซี หรือบริษัทอุตสาหกรรมพรมไทยจำกัดมหาชนที่อยู่ในเซ็ตคุณศรีวันติดอยู่ประมาณสี่บาทยี่สิบสตางค์ติดอยู่ที่สี่บาทยี่สิบสตางค์สงสัยว่าแนวโน้มจะเป็นยังไงแนวโน้มดีไหมอนาคตจะเป็นยังไงบ้างนะครับจะได้ชั่งใจดูว่าเอ๊ะจะถือต่อหรือว่าจะบายบายนะครับจัดคิวแล้วนะครับคุณศรีวันครับท่านต่อมาคุณกฤติยาคุณกฤติยานะครับฝากคำถามมาว่า Global Green Chemical จำกัดมหาชนเป็นไงบ้างเหมือนทักทายเลยนะเอาไม่เป็นไรแต่ว่าต้องทำการบ้านเองด้วยนะคุณกิติยาครับแล้วเราก็มาแลกเปลี่ยนกันเพื่อจะได้ข้อสรุปหรือว่าข้อมูลได้มากเพียงพอในการตัดสินใจลงทุนนะครับอยากรู้แนวโน้มของ Global Green Chemical จำกัดมหาชนหรือว่า จี จี ซี นะครับว่าแนวโน้มต่อไปจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวรีบจัดการให้เลยนะครับแล้วก็เรียนเชิญในการไปดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน Money Plus ของเราไว้ด้วยนะครับเอาไว้เป็นช่องทางหนึ่งในการฟังรายการสดๆก็ได้ฟังย้อนหลังก็ได้แล้วก็เอาไว้เป็นช่องทางในการร่วมกิจกรรมชิงรางวัลกับเราได้ด้วยเชิญได้เลยนะครับในช่วงแรกของรายการ Money Shot รู้ก่อนรู้ลึกรู้เท่าทันทุกเกมการเงินพี่อู๊ดครับคุณมงคลพ่วงเภตราผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการสายงานวิเคราะห์หลักทรัพย์จากบริษัทหลักทรัพย์ เค ที บี ประเทศไทยพร้อมแล้วที่จะคุยกับเราด้วยใน ช่วงนี้ครับ สวัสดีครับพี่อุ๊ดครับ
ครับ สวัสดีครับคุณยุทธนา
จริงไหมเขาบอกว่าถ้าถามอารมณ์ตลาดเนี่ยอยากขึ้นมากกว่าอยากลงนะ แต่ดูเหมือนมีอะไรมาฉุดอยู่ ถ้าเป็นระยะระยะเลยอ่ะ
ใช่ครับ จริงๆตลาดเราอยากขึ้นเห็นว่าขึ้นค่อยๆต้มเตี้ยมต้มเตี้ยมขึ้นไปเรื่อยๆ
อืม
ตอนนั้นที่บอกว่าพอขึ้นมา technical rebound แล้วก็พักเนี่ยเขาพักนิดนึงจริงๆนะแล้วก็กระต๊อกกระแตะต่อขึ้นไป
ครับ
ถ้าเกิดเมื่อวานนี้ไม่ได้มีหุ้นปตทสผกับปตทเข้ามาดึงเนี่ย
อ่า
หุ้นเราเมื่อวานก็บวกสองจุดนะ
ครับ
ก็ยังบวกต่อนะครับ
นะเดี๋ยวดูแล้วกันว่าวันนี้แนวโน้มจะเป็นอย่างไรนะครับ
ครับ
ไล่เลียงกันจากเรื่องของอเมริกาซะก่อน ตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐเนี่ยต้องตามดูอยู่หลายตัวอีกด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ตัวเลขว่างงานก็ต่ำกว่าที่คาดเมื่อคืนก็สองตัวนะ
อืม
ไอ เอส เอ็ม ก็เกี่ยวเรื่องของจัดซื้อเนี่ยแหละ แล้วก็เรื่องคำสั่งซื้อจากโรงงานก็ต่ำกว่าที่ตลาดคาด แล้วก็เรียกว่าต่ำกว่าเดือนก่อนด้วยแหละ
แสดงว่าออกมาในทางลบ
ในทางลบครับยังอ่อนอยู่
อืม
นะครับ แต่ว่ายังไงก็ตามถึงแม้จะออกมาเป็นลบแบบนี้เนี่ย คนก็ยังคงเชื่อนะ
ครับ
ว่าเฟดเนี่ยก็จะมีการปรับขึ้นดอกเบี้ยอยู่ดี เพราะว่า
อืม
ก็เชื่อว่าตัวประธานธนาคารกลางเนี่ย
ครับ
ก็ยังคงยืนยันที่จะใช้นโยบายแบบนี้คือค่อยๆทยอยปรับขึ้นดอกเบี้ยเหมือนเดิมครับ
ยังมองโอกาสในการปรับขึ้นดอกเบี้ยของเฟดคณะกรรมการนโยบายการเงินธนาคารกลางสหรัฐที่จะประชุม
ใช่ครับ
สิบสามถึงสิบสี่ มิถุนายนนี้
ครับ
นะครับ น่าจะยังมีโอกาสปรับขึ้นดอกเบี้ยสูงเลย
ใช่ครับ ใช่
นะนะแม้ว่าตัวเลขล่าสุดของอเมริกาเมื่อคืนจะออกมาไม่ค่อยสวยก็ตามนะครับ
ครับ ครับ
นะครับ และตอนนี้ราคาพันธบัตรอัตราผลตอบแทนพันธบัตรแล้วก็สินทรัพย์ประเภทอื่นๆในยามที่ค่าเงินดอลลาร์เป็นแบบนี้เนี่ยสินทรัพย์อื่นๆช่วงนี้เป็นยังไงบ้างครับพี่อุ๊ด
ผมว่าติดต่อกันมาหลายอาทิตย์แล้วนะ
อืม
ที่เราเห็นเม็ดเงินเนี่ยยังโถมเข้าสู่ตลาดพันธบัตร ราคาทองคำก็ถือว่าดีนะสองหมื่น
ครับ
กว่าบาท
อืม
นะครับ แล้วก็มีสินทรัพย์เสี่ยงบางตัวเนี่ยลงแล้วก็สินทรัพย์ที่ปลอดภัยสูงเนี่ยขึ้น
ในภาวะดอลลาร์อ่อน
อันนี้มัน ใช่ครับ อันนี้มันเป็นสัญญาณอย่างหนึ่งที่บอกว่าตลาดหุ้นน่ะมีความเสี่ยง
อืม
นะครับ มีความเสี่ยงคือคนไม่กล้าที่จะเข้าไปอยู่ในสินทรัพย์ที่เสี่ยงสูง
ครับ
พวก commodity พวกเนี้ย พวกหุ้นพวกเนี้ยจัดว่าเป็นความเสี่ยงอาจจะตั้งแต่ปานกลางถึงสูง
อืม
นะครับ แต่ว่าก็ดีนะ ดีอย่างหนึ่งก็คือพอมีลักษณะอาการแบบนี้ ซึ่งส่วนใหญ่มันเกิดเอฟเฟกต์จากทางด้านสหรัฐกับยุโรป
ครับ
มันทำให้ flow เนี่ยยังไม่ไปไหน
อืม
สุดท้ายแล้วกลับเข้ามาสู่ในตลาดหุ้นเอเชียอยู่เหมือนเดิม
อืมอืมอืม
นะครับ กลายเป็นโชคดีสำหรับตลาดในภูมิภาคนี้ไปเลยนะครับ
ครับ
ครับ
ถ้าจะให้ดีมาบ้านเราด้วยนะ
ก็มาของเราเนี่ยมามาไปไปนะ
ครับ
เราก็ได้กองทุนมาช่วยแหละ แล้วก็ฝรั่งเข้ามาแจมในบางวันครับ
พระเอกบางวันยังเป็นนักลงทุนสถาบัน
ใช่ครับ
และมีฝรั่งแจมด้วยในบางวันนะครับ
ใช่ครับ ครับ
นะครับทีนี้ตลาดหุ้นยังรอดูสามอีเวนท์ที่จะเกิดขึ้นในวันที่แปดมิถุนายนนี้ใช่ไหมครับพี่อุ๊ดครับ
ใช่ครับ ก็สามอีเวนต์เนี่ยหรือว่าสามเหตุการณ์ที่ดูกันก็คือเรื่องของตัวอดีตผอ เอฟ บี ไอ
ครับ
จะมาแถลงต่อวุฒิสภาของสหรัฐในเรื่องของความสัมพันธ์ระหว่างตัวประธานาธิบดีกับในเรื่องของรัสเซีย
อืม
นะครับ อันที่สองก็คือเลือกตั้งอังกฤษ
ครับ
เริ่มมีความไม่แน่นอนเพราะว่าแกปหรือว่าส่วนต่างระหว่างพรรค อนุรักษ์นิยมกับแรงงานเนี่ยอยู่แค่ สี่เปอร์เซ็นต์ เองถือว่าน้อย
เออเจอเหตุก่อการร้ายบ่อยๆมันฉุดคะแนนนิยมของเทเรซาเมย์ลงมาด้วยนะ
ใช่เลยครับ
อืม
แล้วก็อีกอันนึงก็คือเป็นประชุมธนาคารกลางยุโรป
ครับ
อี ซี บี จริงๆเรื่องแบบนี้เนี่ยตลาดคาดได้พอรู้ว่าผลเป็นยังไงแต่รู้แล้วบอกว่าทำไมผมถึงบอกว่ามันกลายเป็นปัจจัยที่คนรอเพราะว่าหลายครั้งหลายคราที่ผลออกมาไม่เต็มไปตามที่คาดมันหักปากกาเซียนได้ตลอดเวลาเลยเพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม
พอมันเกิดอีเวนท์ที่สำคัญสำคัญแบบนี้เนี่ยคนไม่กล้า bet นะ
ครับ
คนก็จะรอครับ
ก็จะเกิดภาวะที่นักลงทุนเนี่ยเฝ้ารอมากขึ้นนะเกิดภาวะ
ใช่ครับ
wait and see มากขึ้นนะครับ
ใช่ครับในต่างประเทศ
ไป ไปแตะราคาน้ำมันหน่อยได้ไหม
ครับ
คือจริงๆผมคิดว่านะมีบางส่วนกะว่าพอมีเรื่องกาตาร์ราคาน้ำมันน่าจะพุ่งใช่ไหมแต่ปรากฏว่าเมื่อคืนราคาน้ำมันดิบในตลาดโลกลงอ่ะ
ใช่ เขามองอย่างหนึ่งนะเขามองว่ากาตาร์ก็เป็นหนึ่งในโอเปก
เออ
เขามองว่าอาจจะทำให้อากาตาร์ผลิตน้ำมันเพิ่มขึ้นไง จริงๆเขาไม่ได้มองว่าความเสี่ยงว่าใครจะไปรบกับกาตาร์กาตาร์เขาไม่รบกับใครไม่ได้อยู่แล้วคนก็มีแค่ไม่ถึงสามล้านคน
อ๋อ ครับ
เขาเป็นติ่งเล็กๆของใกล้ๆซาอุแค่ตัดอาหารอย่างเดียวเขาก็
เออ เรียบร้อยแล้ว
ก็เรียบร้อยตลาดก็เลยมองว่ากังวลเรื่อง supply ซะมากกว่าครับ
อืมอืมอืม
แล้วก็มันมีหลายๆเรื่องที่ทำให้ ราคาสินทรัพย์พวก commodity ดูเหมือนมีความเสี่ยง
ครับ
นะครับราคาน้ำมันก็เลยยังอ่อนอยู่นะครับ
เออยังอ่อนอยู่แถวๆสักสี่สิบเจ็ดเหรียญมั้งฮะ
ใช่ครับก็แถวๆสี่สิบเจ็ดสี่สิบแปดเกาะแถวๆนี้แหละนะครับ
นะครับประมาณ ครับประมาณ สี่สิบเจ็ด สี่สิบแปด เหรียญสหรัฐต่อบาร์เรลยังเกาะอยู่แถวนี้นะครับ
ครับ
ราคาน้ำมันยังไม่ขึ้นนะครับ
ครับ
นะปรับลดลงมา
ครับ
มาดูปัจจัยภายในบ้านเรายังต้องรอดูโปรเจกต์ไหนอีกบ้างไหมครับพี่อุ๊ดครับ
ก็คงเป็นโปรเจกต์เดิมๆแล้วก็มีการเซ็นนั่นแหละหรือไม่ก็ฟันธงว่าต้องทำแล้วจริงๆบางทีอนุมัติไปแล้วประมูลไปแล้วแต่ว่ายังไม่ได้ทำ
อืม อืม
คราวนี้ต้องทำแหละ
ครับ
แล้วก็ใช้จ่ายเงินเข้าระบบมากขึ้นก็คือต้องไปตามประชุมคอรอมอทุกสัปดาห์แล้ว
ครับ
ตอนนี้กลับมาเดินหน้าใหม่ผมว่าอันนี้เป็นตัวช่วยตลาดอย่างหนึ่งเหมือนกันนะ
อืม เป็นตัวช่วยนะ
ใช่ครับที่ทำให้เห็นว่ารัฐบาลเนี่ยกลับมาเดินหน้าเต็มสูบอีกรอบหนึ่ง
ครับเงินบาทที่แข็งสะท้อนอะไรอีกได้บ้างครับ
ก็เงินบาทที่แข็งผมว่ามันมาจากดอลลาร์อ่อนแล้วก็มาตรการหรือว่าแผนปฏิรูปของตัวแบงก์ชาติเมื่อวานนี้จริงๆแล้วไม่ได้คิดจะกดค่าเงินบาทลงนะ
อืม ครับ
เป็นเรื่องของการเอื้อให้ทำธุรกิจไปเอื้อของการแลกเงินอะไรมากกว่า
อืม
เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยเงินบาทตอนนี้ที่ยังแข็งอยู่เนี่ยผมว่ามาจากสองเหตุผลคือหนึ่งดอลลาร์อ่อน
ครับ อืม
สองคือมีเงินไหลเข้ามาถือว่ายังปกติอยู่นะครับ
ยังไม่น่าวิตกนะครับ
ใช่ครับ
เรื่องฟันโฟช่วงนี้ยังเป็นยังไงครับพี่อุ๊ด
ก็ยังเป็นบวกบวกลบๆนะถ้าเป็นฝรั่งก็เข้ามาในบอนด์อยู่แต่ว่าบอนด์เนี่ยมีสลับขายไปบ้างเพราะว่าแบงก์ชาติก็ปรามๆเหมือนกันนะครับแล้วก็คนอาจจะมีการขายทำกำไรกันบ้าง
อืม ครับ อืม อืม
แต่ว่าถ้าเป็นเน็ตๆแล้วผมว่า flow เนี่ยน่าจะยังเป็นบวกในตลาดเอเชียรวมถึงของไทยด้วยครับ
ครับเรื่องปตทสผที่ยุติการผลิตน้ำมัน
ครับ
บางส่วนของแหล่ง เอส วัน
ครับ
ทาง เค ที บี เอส ที มองยังไงครับ
ก็มองว่าเป็นลบกับสผแน่ๆนะครับแต่เป็นลบตรงนี้ก็อาจจะมีข้อจำกัดนะครับน้ำมัน
อืม
หนึ่งหมื่นห้าพัน ก็อาจจะคิดเป็น
อ่า
สิบเปอร์เซ็นต์ ประมาณนั้นนะครับ
ครับ
แต่คราวนี้เนี่ยก็ยังไม่รู้ว่าจะหยุดไปยาวแค่ไหนอาจจะมีผลต่อราคาหุ้นบ้างนะครับซึ่งเรากำลังประเมินอยู่เหมือนกันว่าจริงๆจะถึงกระทบกับราคาถึง
ครับ
สิบเปอร์เซ็นต์ ของเราหรือเปล่า
ครับ
นะครับแต่ก็ถามว่ามีผลไหมมีครับมี
อืมอ่าบางโบรกมองว่าอาจจะกระทบแต่กระทบไม่เยอะแล้วก็อาจจะ
ครับ
กระทบเท่าราคาหุ้นที่ลงมาตั้งแต่เมื่อวานแล้วเพราะว่าตอนเช้าเห็นมีเด้งกลับขึ้นมาได้บ้าง
ใช่ครับ
นะเดี๋ยวตามดูแล้วกันนะครับสำหรับประเด็นนี้เอาละครับมาดูแนวโน้มตลาดหุ้นไทยในมุมมองของ
ใช่ครับ
เค ที บี เอส ที
ครับ
จะไซด์เวย์ต่อหรือว่าจะไปทางไหนครับพี่อุ๊ด
ผมอยากจะใช้คำว่าไซด์เวย์ก็ได้ แล้วก็แบบไร้ทิศทางด้วยนะ
ไซด์เวย์หรืออาจจะไร้ทิศทางก็ได้
แบบไร้ทิศทางได้ด้วยนะครับ ก็คือเป็นทิศทางแบบเดี๋ยวมีบวกมีลบบ้าง แต่ว่าในห้าวันเนี้ยน่าจะบวกสักสี่วัน แต่ว่าทิศทางเนี่ยคนจะเดาลำบาก
ครับ
แต่ก็แอบจะเป็นบวกซะมากกว่านะครับ
อืม อ่า
แล้วก็เหตุผลก็ผมยังเชื่อว่าเรื่องของโฟลว์เนี่ย
ครับ
ที่ยังมีตลาดเนี่ยเป็นตัวช่วยนะครับ เพราะว่าสถานการณ์ในสหรัฐกับยุโรปนั้นมันไม่ค่อยเคลียร์เท่าไหร่
ครับ ดังนั้นขอกรอบการเคลื่อนไหวทางเทคนิคนะครับ
ครับ
กรอบการเคลื่อนไหวทางเทคนิคระยะสั้นๆที่เหลือของวันนี้หน่อยครับ
ครับก็คือมองที่ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะครับ ถึง หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบห้า จุดครับ
อันนี้คือกรอบสั้นนะครับ
ใช่ครับ
หนึ่งห้าห้าแปดกับหนึ่งห้าเจ็ดห้านะครับ
ครับ
ในช่วงที่เหลือนะครับ
ครับ
และถ้ามองกรอบยาวคลุมทั้งสัปดาห์ล่ะครับ
ก็จะมองที่ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบสาม ถึง หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ จุดครับ
อันนี้เท่าเดิมเลย
ใช่เลยครับ
เท่ากับที่เราคุยกันเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับ
ใช่ครับ
โอ้พี่อู๊ดจุดยืนชัดเจน
ครับ
หนึ่งห้าห้าสาม เป็นกรอบแนวรับด้านล่างหนึ่งห้าเก้าศูนย์จะเป็นกรอบแนวต้านด้านบนนะครับ
ครับ
ผมจำได้พี่อู๊ดบอกว่าสังเกตให้ดีนะถ้าทะลุหนึ่งห้าเจ็ดสามหรือหนึ่งห้าเจ็ดห้าขึ้นไปได้เมื่อไหร่เนี่ยมีโอกาสจะเป็นสัญญาณเป็นสัญญาณที่ดีเหรอครับพี่อู๊ด
ใช่ครับ มีโอกาสถึง หนึ่งห้าเก้าศูนย์ ได้เหมือนกัน
อืม
นะครับ แต่ต้องลุ้นกันนะว่าให้ผ่านไปได้
ผ่านได้เนี่ยอาจจะตามต่อได้นะครับ
ใช่ครับ
กลยุทธ์การลงทุนจาก เค ที บี เอส ที ถ้าเจอตลาดแบบนี้ครับ
ครับ ในภาพรวมๆแล้วเนี่ย ผมคงต้องพูดภาพรวมก่อนว่า เนื่องจากว่าปัจจัยเสี่ยงมันมีหลายตัว
อืม
ในภาพรวมจริงๆเราต้องเป็นชะลอนะ
ครับ
รอให้วันที่แปดมันผ่านไปก่อน
อ่า
นะครับ แล้วค่อยกลับมาว่ากันว่าตลาดนั้นตีความยังไง แล้วก็ผลมาเป็นยังไง แล้วค่อยกลับมาลงทุนกันใหม่ ตอนนี้ก็ชะลอไปก่อน หรือไม่ก็ถือไปก่อนนะ อย่าเพิ่งเพิ่มพอร์ตอะไร
อ่า อ่า
แล้วก็สำหรับคนที่แบบฉันก็อยากจะซื้อหุ้นนะหรือว่ายังไงก็อยากลงทุนอยู่เนี่ย
ครับ อืม
แล้วมีหุ้นตัวไหนน่าสนใจไหม
ครับ ครับ
ผมว่าลองไปดูหุ้นกลุ่มที่เป็น defensive หรือว่าหุ้นที่ไม่ค่อยเสี่ยงมาก
อ่า ครับ
หรือว่าปันผลดีๆเนี่ย พวกนี้น่าจะยังพอไหวนะครับ
อ่ายังไม่มีหุ้นก็อาจจะรอก่อนได้หรือเลือกซื้อบางตัวได้
ใช่ครับ ใช่ครับ
มีอยู่แล้วก็ถือต่อแต่ยังไม่ต้องเพิ่มพอร์ตลงทุนในช่วงนี้
ครับ ใช่ครับ
อ่าและยังไม่ต้องซื้อเพิ่มนะ
ใช่ครับ
อ่ารอดูโดยเฉพาะอีเวนต์สามอีเวนต์สำคัญในวันที่แปดมิถุนายนให้ผ่านพ้นไปก่อนนะครับ
ถ้าเกิดตัวดัชนียังไม่ต่ำกว่า หนึ่งห้าหกหก เนี่ยก็ยังถือว่าไม่ได้เสียศูนย์อะไรสำหรับตลาดครับ
อ่า ถ้าไม่หลุดหนึ่งห้าหกหกลงไปยังถือว่ายังไม่เสียอาการ
ใช่ครับ
พี่อู๊ดบอกประมาณนี้นะครับ
ใช่ครับ
เอาละครับทีนี้เงินสดเท่าไหร่ดีช่วงนี้พี่อู๊ด
ยังอยู่ที่ สามสิบ นะ ไว้รอซื้อหุ้น
เงินสดในพอร์ตประมาณสัก สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ
ครับ
เอาละครับพี่อู๊ดครับคำถามคุณผู้ฟังที่รักอุ่นหนาฝาคั่งมากๆเลยครับผ่านทางแอปพลิเคชัน ไลน์ ไลน์ ไอ ดี ของเราก็คือพิมพ์สัญลักษณ์ตัว A S I พิมพ์สัญลักษณ์ตัว A S I แล้วตามด้วยคำว่า Money Plus M O N E Y P L U S Money Plus ติดกันตรงตัวเรื่องหุ้นเรื่องกองทุนรวมเรื่องการวางแผนทางการเงินหรือแม้แต่การจัดพอร์ตการลงทุนก็ได้เชิญได้เลยนะครับ คุณณรงค์คุณณรงค์ขอถามแนวรับแนวต้านของ เค วาย อี หรือว่ากันยงอิเล็กทริกจำกัดมหาชนน่ารับไหมถ้าราคามันย่อลงมาครับพี่อุ๊ดครับ
ผมขอตอบงี้กันแล้วกันว่าจริงๆแล้วตัวกันยงราคาเขาเป็นขาขึ้นนะ
จริงๆราคากันยงเป็นขาขึ้น
เป็นขาขึ้นเพราะว่ากำไรของเขาเนี่ยโตมาตลอดอย่างปีที่ผ่านมาโตมา ห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เลยนะ
ครับ
ถ้ามองนะผมมองว่าถ้าเกิดจะดูตรงนี้จริงๆเนี่ยตัวจุดที่ราคาต่ำสุดเขานิ่งๆอาจจะไปประมาณแถวๆนี้แหละครับถ้าเกิดคุณคิดจะลงทุนกันจริงๆ
สักเท่าไหร่ครับ
แต่ประมาณสักสี่ร้อยแปดสิบแถวๆนี้แหละครับ
อ่ารับแถวๆสี่ร้อยแปดสิบนะครับคุณณรงค์ครับ
ประมาณนี้ ใช่ครับ ครับแล้วก็ข้างบนเนี่ยอาจจะไปดูจุดแถวๆประมาณสักห้าร้อยแถวๆห้าร้อยห้าสิบประมาณนั้นครับ
อ่า
แล้วก็อีกอันหนึ่งที่ผมบอกก็คือว่าบางคนเนี่ยอาจจะอยากลงทุนเรื่องของปันผล
ครับ
ถ้าผมเทียบปันผลแล้วเนี่ยยิวตัวนี้เนี่ยไม่ถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ นะ
เค
ถ้า
วาย อี กันยงเนี่ยยิวไม่ถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหม
ไม่ถึงครับไม่ถึงถ้าเกิดสนใจตัวปันผลเนี่ยผมว่าอาจจะลองตัวอื่นดีกว่านะครับ
อืม <laughs> นะครับถ้าคิดจะเล่นหุ้นปันผลกันยงอาจจะไม่ตอบโจทย์นะแต่ถ้าถามว่าราคากันยงช่วงนี้เป็นยังไงพี่อุ๊ดบอกว่าเป็นขาขึ้น
ใช่ครับ ครับ
ถ้าคุณณรงค์ยังรักยังชอบหุ้นตัวนี้จริงๆ
ครับ
ก็ให้รอรับแถวแถวสี่ร้อยแปดสิบนะครับ
ครับ
สำหรับตัวของกันยงอิเล็กทริกจำกัดมหาชนนะครับคุณณรงค์ครับท่านต่อมาคุณจิรศักดิ์นะครับคุณจิรศักดิ์บอกว่าทรูประมาณหกบาทห้าสตางค์ถ้ารับแล้วจะลงอีกไหมทยอยไล่ตั้งแต่เมื่อวันพฤหัสที่แล้วอ่ะตอนหกบาทสิบห้าก็เลยมีเฉลี่ยต้นทุนทรูของคุณจิรศักดิ์อยู่ประมาณหกบาทสี่สิบทำยังไงดีตอนนี้มีประมาณสัก
ครับ ครับ
หมื่นห้าพัน หุ้นแล้วครับพี่อุ๊ดครับ
คืออย่างนี้ครับคือปกติผมจะไม่ค่อยแนะนำให้มีการถัวนะ
อ่า
เป็นการถัวเป็นเรื่องที่ที่ยากนิดหนึ่งเพราะว่าเราไม่รู้หุ้นจะลงต่อหรือเปล่านะครับ
ปกติธรรมชาติพี่อุ๊ดไม่ค่อยแนะนำให้ซื้อถัวเมื่อราคามันปรับลงมา
ใช่ครับยกเว้นว่าเรามั่นใจมากๆหรือไม่ก็มีดิฟอยู่ประมาณสัก
อ่า
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นนะ
ครับ
อันนั้นอาจจะลุ้นนะครับแต่ต้องพิจารณาว่าหุ้นต้องไม่ลงต่อด้วยนะ
อืมอืม
ก็ประมาณนั้นแต่ว่าในเคสของ ทู ทู เองเนี่ยที่มาที่ไปของการลงก็คือเรื่องของ ดี แท็ก นั่นแหละ
ครับ
ที่ไว้ได้รับ เป็นพันธมิตรกับตัว ที โอ ที นั่นแหละนะครับแต่ว่าราคาหุ้นก็เริ่มยืนได้แล้วนะครับในช่วงเช้าที่เห็นมาเนี่ยนะครับนั้นผมมองว่าตอนนี้อาจจะต้องโฮไว้ก่อนนะครับอดทนนิดนึง
อืม ครับ อืม ครับ
นะครับแต่ผมไม่ได้แนะนำที่จะต้องถือเพิ่มนะครับ
ครับก็คือให้ถือต่อ
ใช่ครับ
ถือต่อได้แต่ยังไม่ต้องซื้อเพิ่ม
ใช่ครับ
ถือต่อได้แต่ยังไม่ต้องซื้อเพิ่ม
ใช่ครับ
แนวโน้มทูต่อไปดีไหม
ทูผมว่ามันเขาก็โอเคนะเพียงแค่ว่าถูกกระทบจากข่าวสั้นๆนะครับแต่ถ้าเกิดคนที่เล่นหุ้นเนี่ยก็ลองไปจับดูนะว่าถ้าราคาเข้าไปต่ำกว่าจุดต่ำสุดเมื่อเดือนตุลาปีที่แล้วเนี่ยก็คือที่ห้าบาทห้าสิบเนี่ย
ครับ อ่า ครับ
ผมว่าอาจจะต้องพิจารณาลดพอร์ตลงบ้าง
อ่าถ้าหลุดห้าบาทห้าสิบสำหรับ
นะครับ
True ให้ขายบางส่วนนี้ออกมาก่อนนะครับ
ใช่ครับ
ถ้า True หลุดห้าบาทห้าสิบนะครับ
ครับ
ประมาณนี้นะครับคุณจิรศักดิ์ที่มีอยู่ถือต่อได้นะครับต่อมาครับคุณวรพลนะครับถามหุ้นของ ที เอฟ จี หรือว่าไทยฟู้ดกรุ๊ปจำกัดมหาชน
ครับ
มีแนวโน้มจะไปถึงเจ็ดบาทได้บ้างไหมครับตอนนี้ติดอยู่ที่ประมาณหกบาทห้าสิบคุณวรพลถามครับ
ต้องรอสักพักหนึ่งนะเพราะว่าถ้าดูราคาเขาแล้วเนี่ยเขาก็นิ่งๆอยู่แถวๆเนี้ย
อืม
มาพักใหญ่ๆแล้วนะ
ครับ
ผมว่าคงรอในเรื่องของของผลประกอบการแหละเพราะว่าตอนนั้นที่ราคาขึ้นมานะมันเป็นเพราะผลประกอบการเขามีแบบบวกอะไรขึ้นมาบางอย่างนะครับ
อ่า ครับ
ก็ต้องรอนิดนึงแต่ว่าราคาก็ถือว่าไซด์เวย์นี่แหละนะครับก็ทนนิดนึงครับ
อืม อ่าทนนิดนึงนะครับ
ครับ
ทนก่อนกัดฟันทนก่อนนะครับคุณวรพล
ครับ
ผมเป็นกำลังใจให้นะครับท่านต่อมาคุณพรชัยครับบอกว่าเป็นมนุษย์เงินเดือนตอนนี้มีเงินอยู่ประมาณสัก แปดหมื่นห้าพัน อยากจะซื้อหุ้น Advance สักห้าร้อยหุ้นเพื่อกินปันผลส่วนต่อไปในใจอยากซื้อปูนใหญ่อยากซื้อโกรพลังงานอยากซื้อราชบุรีแล้วก็ แอล พี เอ็น ทั้งหมดเพื่อกินปันผลพี่อู๊ดว่าไงแนวคิดของคุณพรชัยครับ
ครับก็ผมว่าเป็นหุ้นที่จ่ายปันผลดีทั้งหมดแหละนะครับแต่ว่าเราจะเลือกตัวไหนวิธีคิดของผมเองเนี่ยผมมองว่า
อืม อืม
ผมจะเลือกหุ้นที่ว่าไม่เจ๊งอ่ะ
ครับ
โอกาสเจ๊งต่ำมาก
อ่าอ่า
ซึ่งซึ่งผมเองอ่ะผมอาจจะดูหลายๆตัวก็ไม่เจ๊งหรอก
ครับครับ
แต่ว่าถ้าเกิดให้ผมเลือกผมจะเลือก Advance
อ๋อเลือก Advance
ใช่ครับ
ใจตรงกันที่ Advance
ใช่ครับ
เหตุผลเพราะ
เพราะว่าผมมองว่ายังไงเขาก็อยู่ได้นะเขาก็อยู่ได้ของเขาไปเรื่อยๆเขาก็มีประมูลนู่นประมูลนี่เข้ามาเรื่อยๆนะครับและส่วนตัวที่ลองลองลงมาเนี่ย
อืม ครับ อ่า
ผมไปดูที่ แอล พี เอ็น เพราะอะไรเพราะว่าผมมองอย่างหนึ่งคือ
ครับ
แอล พี เอ็น เนี่ยราคาหุ้นเขาต่ำ
อืม
นะครับถ้าเกิดคุณเล่นยาวๆจริงๆเนี่ย
ครับ
ผมว่าคุณทนถือได้เนี่ย
อ่า
เราอาจจะได้โอกาสทั้งปันผลและ Capital Gain ที่จะเกิดขึ้นในอนาคต
ครับสำหรับตัว
นะครับ
แอล พี เอ็น เหรอครับ
ใช่ครับเพราะอดีตเนี่ยปันผล
อืม
แอล พี เอ็น ก็ก็จ่ายดีนะแต่มันไม่ได้หมายความว่าอนาคตจะจ่ายดีนะแต่ผมว่าอดีตเขาเคยจ่ายดีถ้าเกิดเขาผลประกอบการเขาดีเนี่ยในอนาคตเขาก็ควรจะจ่ายดีในอนาคตเหมือนกันนะครับ
ครับ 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 อ่าเพราะฉะนั้นสำหรับคุณพรชัยพี่อู๊ดบอกว่าเห็นด้วยสำหรับตัว Advance
ครับ
ซื้อก็ซื้อเถอะแล้วก็ถ้าจะซื้ออีกตัวหนึ่งเนี่ยก็เห็นด้วยในกรณีของ แอล พี เอ็น นะครับ
ครับ
เอาละครับคุณวุฒิชัยถามว่าบ้านปูเนี่ยเหมาะที่จะเข้าซื้อในช่วงนี้แล้วหรือยังเห็นมีสัญญาณ rebound อ่าบ้านปูครับ
ครับตอนนี้เนี่ยต้องเข้าใจว่าเรื่องของบ้านปูคือทำถ่านหินแล้วก็ถ่านหินก็ไปลงตามราคาน้ำมันนะ
ครับ
ราคาน้ำมันเนี่ยอาจจะยังไม่รู้ว่าจะลงได้ขนาดไหนแต่ก็ไม่น่าจะต่ำกว่า
อ่า
สี่สิบห้า
ครับ
ผมมองว่าสำหรับคนที่ที่รักจะชอบจะเล่นบ้านปูเองเนี่ยอาจจะใช้ทยอยได้แต่คำถามที่บอกว่ามี rebound หรือยังเนี่ยมันมีสัญญาณ
อ่า
rebound ให้เห็น
ครับ
อย่างน้อยก็ปรากฏในตัวราคาถ่านหินในตลาดโลกที่
ครับ
ขยับขึ้นประมาณสักสองวันติดต่อกันแล้ว
ซื้อได้แถวไหนครับถ้าสนใจบ้านปู
ก็ผมว่าอาจจะแถวแถวสิบเจ็ดบาทต้นๆกลางๆแถวๆนี้แหละครับ
ประมาณสิบเจ็ดบาทต้นๆหรือกลางๆนะครับ
ใช่ครับและใช้ลักษณะของการทยอยซื้อเอานะประมาณนี้
ทยอยซื้อนะถ้าสนใจสำหรับบ้านปูนะครับ
ใช่ครับ
แถวๆสิบเจ็ดบาทนะครับ
ใช่ครับ
คุณพนีกับคุณสมชายคงไม่ทันนะฮะเดี๋ยวขอผัดไปวันอื่นก่อนนะครับ
ครับ ครับ
เพราะว่าต้องไปปิดท้ายที่หุ้นเด่นจากทาง เค ที บี เอส ที ประจำสัปดาห์นี้ขอไม่เกินสองเหมือนเดิมครับพี่อุ๊ดครับ
ครับตัวแรกนะครับเป็นพฤกษาโฮลดิ้งนะครับ
พฤกษาโฮลดิ้งจำกัดมหาชนนะครับหรือว่า
ครับ
พี เอส เอช นะครับ
ครับผมชอบสองเรื่องเลยก็คือหนึ่งคือราคาหุ้นลงมาเยอะสองก็คือปันผลเนี่ยเขาเป็นหุ้นที่จ่ายดีนะเราคาดการปันผลปีหนึ่งเจ็ดที่เขาจะจ่ายเนี่ยประมาณบาทห้าสิบเลย
อืม ครับ
ซึ่งคิดเป็นเงินยิวเนี่ยก็ประมาณ หกเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เลยแหละ
ครับ
นะครับแล้วก็ราคาหุ้นเนี่ยถือว่ามี downside เล็กคือลงโอกาสลงก็ไม่น่าจะเยอะ
ครับ
นะครับอันนี้เป็นตัวแรกครับ
ครับอ่า recommend จากทาง เค ที บี เอส ที ซื้อถือหรือขายหุ้นของพฤกษาโฮลดิ้งครับ
ซื้อครับ
และคอมเมนต์ซื้อพฤกษาโฮลดิ้งจำกัดมหาชนนะครับ
ครับ
ราคาเป้าหมายเท่าไหร่ครับ
ยี่สิบห้าบาทห้าสิบครับ
ราคาเป้าหมายพฤกษา ยี่สิบห้าบาทห้าสิบสตางค์
ครับ
ยี่สิบห้าบาทห้าสิบสตางค์นะครับ
ครับ
ทยอยเก็บได้แถวไหนครับ
ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบเอ็ดบาทห้าสิบครับ
ประมาณ ยี่สิบเอ็ด บาทถึง ยี่สิบเอ็ดบาทห้าสิบสตางค์ทยอยเก็บได้สำหรับพฤกษานะครับ
ครับ
ผิดทาง cut loss จุดไหนดีครับ
ยี่สิบเอ็ดบาทสามสิบครับ
หลุด ยี่สิบเอ็ดบาทสามสิบสตางค์ลงมาเมื่อไหร่ขายออกมาก่อนนะครับ
ครับ
หลุด ยี่สิบเอ็ดบาทสามสิบสตางค์สำหรับพฤกษาขายออกมาก่อนนะครับไปปิดท้ายกันที่หุ้นเด่นตัวสุดท้ายครับ
ครับ ก็คือตัวบูรพา Technical Engineering
อ่า
นะครับ
อี ที อี
ใช่ครับหุ้นใหม่
ในตลาดหลักทรัพย์ เอ็มเอ
เอ๊ะ
ไอ
ใช่ครับ
นะครับชอบบูรพา Technical Engineering ตรงไหนครับ
คือหุ้นตัวนี้เพิ่งหลุดจาก cash มานะ แล้วก็ในเรื่องผลประกอบการเองก็ยังมองว่ามีการเติบโตนะ เพราะว่ามันมีทั้งโปรเจกต์หลายๆตัวทั้งโครงการ
อืม
Engineering หรือโครงการอะไรต่างๆที่เขาลงทุนแหละ เกี่ยวเรื่องไฟฟ้าด้วย
ครับ ครับ
นะครับ ก็ถือว่าราคาที่อยู่ปัจจุบันนี้ยังมีโอกาสมี upside จากราคาที่เหมาะสมของเราอยู่พอควรเลย
ครับ
นะครับ เราก็มองเป็น growth ตัวหนึ่งในหุ้นที่เราดูแลอยู่นะครับ
ครับและคอมเมนต์จาก เค ที บี เอส ที ซื้อถือหรือขายหุ้นของบูรพา Technical Engineering ครับ
ซื้อครับ
และคอมเมนต์ซื้อ อี ที อี นะครับ
ครับ
ราคาเป้าหมายเท่าไหร่ครับ
ห้าบาทสี่สิบครับ
ราคาเป้าหมาย ห้าบาทสี่สิบสตางค์นะครับ
ครับ
ราคาเป้าหมาย ห้าบาทสี่สิบสตางค์สำหรับ อี ที อี นะครับ
ครับ
รับได้แถวไหนครับ
ประมาณสามบาทเก้าสิบหกครับ
สามบาทเก้าสิบหกสตางค์ สามบาทเก้าสิบหกสตางค์รับได้นะครับ
ครับ
แล้วถ้าผิดทางคัตลอสจุดไหนครับ
ถ้าต่ำกว่าสามบาทแปดสิบสองครับ
ต่ำกว่า สามบาทแปดสิบสอง ต่ำกว่า สามบาทแปดสิบสอง เมื่อไหร่เนี่ยให้ขายหนีออกมาก่อนนะครับ
ครับ
นี่คือสองหุ้นเด่นประจำสัปดาห์นี้จากทาง เค ที บี เอส ที ประกอบด้วยพฤกษาโฮลดิ้งจำกัดมหาชนราคาเป้าหมาย ยี่สิบห้าบาทห้าสิบสตางค์และบูรพาเทคนิคอลเอนจิเนียริ่งจำกัดมหาชนหรือว่า อี ที อี ราคาเป้าหมาย ห้าบาทสี่สิบสตางค์มีอะไรเพิ่มเติมเชิญครับพี่อุ๊ด
ก็คงเหมือนเดิมนะครับ ก็คือยังคงฝาก Facebook ของเราไว้นะครับ เพื่อติดตามบทวิเคราะห์ของเรานะครับ เค ที บี เอส ที นะครับ ลองเข้าไปแวะชมกันได้นะครับ
ครับ เค ที บี เอส ที นะครับมีอะไรดีๆให้ดูทุกวันเลยนะ
ครับ
เอาละครับวันนี้ขอบคุณอย่างสูงครับพี่อุ๊ด
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับครับพี่อู๊ดคุณมงคลพ่วงเภตราผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการสายงานวิเคราะห์หลักทรัพย์จากบริษัทหลักทรัพย์ เค ที บี ประเทศไทยนะครับมาให้แนวโน้มมาให้กลยุทธ์มาช่วยตอบคำถามและมาฝากหุ้นเด่นกับเราเอาไว้ให้เราไปทำกันบ้านต่อดีๆก่อนตัดสินใจลงทุนด้วยนะครับเชิญได้เลยนะครับแล้วก็ปิดท้ายเบรกนี้ครับคุณผู้ฟังครับมีการชี้แจงจากทางปตท.สผ.ไปยังตลาดหลักทรัพย์นะครับว่าตามที่ศาลปกครองสูงสุดได้มีคำพิพากษาเมื่อวันที่หนึ่งมิถุนายน สองพัน ห้าร้อยหกสิบ ให้มีการเพิกถอนระเบียบคณะกรรมการปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรมเรื่องการให้ความยินยอมในการนำทรัพยากรธรรมชาติในเขตปฏิรูปที่ดินไปใช้ประโยชน์ตามกฎหมายอื่นกรมเชื้อเพลิงธรรมชาติจึงแจ้งให้ผู้รับสัมปทานบนบกทุกรายหยุดกิจกรรมการผลิตปิโตรเลียมที่มีการดำเนินการอยู่ในเขตพื้นที่สปก.เป็นการชั่วคราวนั้นทางปตท.สผ.บริษัทปตท.สำรวจและผลิตปิโตรเลียมจำกัดมหาชนขอเรียนให้ทราบว่าบริษัทปตท.สผ.สยามจำกัดซึ่งเป็นบริษัทย่อยของปตท.สผ.ที่ปตท.สผ.ถือหุ้นอยู่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทั้งทางตรงและทางอ้อมและเป็นผู้ดำเนินงานจึงได้หยุดการผลิตโครงการ เอส วัน เฉพาะในพื้นที่สปก.ตั้งแต่วันที่ สาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบ ที่ผ่านมาโดยโครงการ เอส วัน ตั้งอยู่ในพื้นที่จังหวัดสุโขทัย พิษณุโลก และกำแพงเพชร โดยปตท.สผ.และปตท.สผ.สยามถือสัดส่วนโครงการ เอส วัน ร้อยละร้อย มีปริมาณการขายน้ำมันดิบเฉลี่ยปี ห้าเก้า อยู่ที่ประมาณ สองหมื่นเจ็ดพันสามร้อยห้าสิบเอ็ด บาร์เรลต่อวัน ก๊าซปิโตรเลียมเหลวหรือ แอล พี จี ประมาณ สองร้อยหกสิบสี่ ตันต่อวัน และก๊าซธรรมชาติประมาณ ยี่สิบเอ็ด ล้านลูกบาศก์ฟุตต่อวัน ทั้งนี้การหยุดการผลิตโครงการ เอส วัน ในพื้นที่สปก.จะส่งผลให้ปริมาณการขายน้ำมันดิบลดลงประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาร์เรลต่อวัน ก๊าซปิโตรเลียมเหลวหรือ แอล พี จี ลดลงประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบ ตันต่อวัน และก๊าซธรรมชาติลดลงประมาณ สิบ ล้านลูกบาศก์ฟุตต่อวันนะครับอย่างไรก็ดีครับทางกรมเชื้อเพลิงธรรมชาติอยู่ระหว่างการรวบรวมผลกระทบที่เกิดขึ้นกับผู้รับสัมปทานบนบกรายอื่นเพื่อพิจารณาแนวทางแก้ไขปัญหาต่อไปนะครับซึ่งความคืบหน้าก็จะรายงานให้ทราบต่อไปด้วยเช่นเดียวกันนะครับเอาละครับคุณผู้ฟังครับเราจะพักกันครู่เดียวแล้วเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาช่วงสุดท้ายของ Money Shot รู้ก่อนรู้ลึกรู้เท่าทันทุกเกมการเงินกันต่อครับ รายการ Money Shot รู้ก่อนรู้ลึกรู้เท่าทันทุกเกมการเงินดำเนินรายการโดยยุทธนากระบวนแสง สนับสนุนโดยบริษัทบางจากคอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชน